สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาที่ คลองสิบสี่นะครับกึ่งกึ่งคลองสิบสี่ สิบห้านะครับครับ กึ่งกึ่งคลองสิบสี่คลองสิบห้านะครับเป็น ตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้ ชื่อว่า ไก่คู่ครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับที่จอดรถแล้วก็ มีเซเว่นนะครับมีคาเฟ่อเมซอนด้วย ท้องฟ้าก็ยังสดใสอยู่นะครับเราวิ่งหนีฝนมาจากคลองสี่นะครับ รังสิตคลองสี่ จะแวะซื้อ หาต้นไม้ก่อน หาต้นไม้เพื่อที่จะไปให้เด็กๆนะครับจัดสวนถาดนะครับเพื่อแข่ง ศิลปหัตถกรรมนะครับ ก็จะพาเดินดู เดินดูต้นไม้ ระหว่างที่ยังไม่เจอ ต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับตามที่เด็กๆต้องการนะครับระหว่างนี้คุณครูก็จะ ฉุ เดินทัวร์เดินชมในสวน ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็นำพาเพื่อนๆชมนะครับ รู้จักชื่อบ้างไม่รู้จักชื่อบ้างนะครับ ถ้าเขาไม่ติดป้ายไว้ก็จะไม่รู้ ว่าชื่ออะไรต้นอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเป็น โอ้ สวนแคคตัสนะครับ นานาพันธุ์เลยทีเดียว กระบองเพชรนี่แหละ นี่อย่างใหญ่เลยเท่าแขนเท่าขา <laughs> ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง หลากหลายพันธุ์ครับเคยเห็นแต่ตัวเคยเห็นแต่ตัวเล็กๆนะครับไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ นี่ หอยโหนโจรทะยานอยู่เต็มเลย หลากหลายพันธุ์ ถ้าเพื่อนๆว่างๆก็เชิญมาแวะนะครับ ตลาด ตลาด ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ คลองสิบ กึ่งกึ่งคลองสิบสี่คลองสิบห้า อันนี้มะเขือนะครับ มะเขือม่วง สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มะเขือยาว มะเขือไข่เต่าม่วงอ๋อไอ้ที่ในตลาดใช่ไหม
เออใช่
ตัวเล็กๆในตลาด มะเขือพวง ฟักทอง ผักชีลาว มะเขือ มะเขือยาวเขียว ผักแพรวผักแพรว ตะไคร้แกงโอ้ ฟักทอง สิบแถมหนึ่งได้ไหม แค แคแดงนะจ๊ะ เดซี่ พริกขี้หนูสวน อืม ขี้หนูสวน เผ็ดน่าดู สิบบาท สาระแหน่ไหมจ๊ะ <laughs> เอาไหมล่ะ สาระแหน่ <laughs> เจ๊ผักขยง อืม ผักขยงไปใส่แกงหน่อไม้สไตล์ลาวๆนะครับ โอ้ย มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยครับ มาเจอผักขยงพูดลาวได้เลยเฉยเลย นี่ แล้วเราก็มาถึงร้านเป้าหมายนะครับ นี่ ที่จะหา ไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นแคคตัสกระบองเพชรไปให้เด็กๆจัดสวนถาดแบบแห้งนะครับ
มีบอกไม่ต้องชอบต้นสูงชอบต้นเตี้ย
นี่นะครับ ห้อยโหนโจรทะยานเต็มเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ร้านปีที่แล้วใช่ไหม มันมันโตขึ้นเนาะ มันโตขึ้นหนึ่งปีต่อมา ปีที่แล้วมันเล็กๆอยู่นะ นี่ เนี่ยมันโตขึ้น เหมือน โอเอซิส โอเอซิส อันนี้คางคก อืม
พี่ว่าจะซื้อดินไปไอ้ต้นนั้นน่ะรากที่โผล่จะตายอยู่แหละพี่จะต้องซื้อดินไปกลบ
อ่านี่ดินเฮียเขา เพิ่งทำเสร็จ
อ๋อ เอาไปด้วยเจ๊
อืมเอาดินแบบนี้ไปห้าถุงร้อยเอาหินภูเขาไฟสักสองถุง แล้วก็ดินสาม
เดี๋ยวเรา
ก็เออเดี๋ยวจะเอามา งานถึงวันไหนคะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าโอ้เดี๋ยวเอามา
ต้องเอาไปฝึกเด็กก่อน
เมื่อเช้านี้ก็มาแล้วสองท่าน มามาไปจาก
ปีนี้นครนายกเป็นเจ้าภาพนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าอยู่เขตนครนายกแล้วนะครับ คลองสิบสี่สิบห้านะครับ อู้อันนี้น่ากิน สีสันน่ากินมากตัวนี้ <laughs> โอ้ยน่ากิน สีสันน่ากิน เหมือนสับปะรดไหม
สับปะรด
เนี่ย สับปะรดภูแล นี่ สับปะรดน่ากิน
เออ อยากกินสับปะรดภูแลเธอ
เนี่ยเป็นดอกเฉย น่ารัก น่ารักน่าชัง ช่วงนี้ขายดีแหละ เพราะว่าคุณครูต้องมาหาไปให้เด็กน้อย เตรียมจัดสวนถาด
ถ้าไม่ด่างไง ขายสามสิบ
เป็นหน้าที่ครูที่ต้องหาให้เด็กๆ โห อันนี้มันโตแล้วมันก็เลื้อยลงมา เหมือนตัวหนอนเลย คลองสิบสี่ คลองสิบห้านะครับเพื่อนๆ แวะมาเยี่ยมมาชมได้ ถึงไม่ได้เอาไปจัดสวนถาดให้เด็กน้อยก็มาได้ครับ ราคาไม่แพงครับ หลากหลายมากเลย หลากหลายมาก อืม บางต้นก็จะเหมือน บรอกโคลี บรอกโคลี โอ้ อืม เหมือนเราอยู่ในวิมานหนามเลยตอนนี้ อืม เอา วิมานหนาม วิมานใจ เอา โอ้ พันนี้อะไรนี่ อะไรครับเนี่ย ไม่เคยเห็น อะไรเนาะ อืม จำชื่อไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็น ปะการังไหม มังกรอะไรสักอย่าง มังกรมังกือ ฝั่งโน้นก็จะน่าจะเป็น น่าจะเป็นพวก สนไหมครับ ไม้ยืนต้น อืม อ่ะ พาชมไปเรื่อยๆครับ ตื่นตาตื่นใจเหลือเกิน
เออไซส์ยาวมีสองต้นร้อยห้าสิบที่เหลือก็ร้อย
นี่เหมือนใบสับปะรด เหมือนใบสับปะรด อันนี้เหมือนว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ cactus แคคใจ
แม่หนังทองไงพี่บี
โอ้อันนี้เหมือนหนอน อื
ก็คือตัวตัวแมมหนามทอง
ม อืมอืม
อันนั้นเอาไปแทนเรนโบว์
เนี่ยคล้ายๆเรนโบว์
อันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้
ได้เท่าไหร่
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียว ของหนึ่งร้อยต้น เรนโบว์ขาดตลาด
ใช่เป็นบูผมปลูกผมซื้อไปที่นี่สองต้นตายต้นหนึ่งเสียดายจะร้องไห้ มันเน่าอุตส่าห์ว่าจะเอาคือมัน เพิ่งตายเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่
ปีที่แล้วมันเล็กกว่านี้นะ
อันนี้ต้นหนึ่งว่าต้นหนึ่งอันนี้
ใช่ไหม อ่า ถ้ามันออกดอกเยอะครับตอนนี้ เป็นฤดูเหรอ
ตัวนั้นออกบ่อย
อืม
ออกตลอด
ออกตลอด ดอกเยอะด้วย อืม น่ารักดี อืม
ถ้าถ้าเอาเอา
อืม อย่างนี้ก็ใช่เหรอครับ ใบเยอะขนาดนี้ก็ยังเป็นแคคตัสอยู่เหรอครับ โอ้ หลากหลายจริง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมายกเอายกเอาหาพอท่านเลยทหาร
ๆ มาแล้วมาแล้วกาแฟโบราณ
แต่งามหลายเดี๋ยวคนมายกเอายกเอาเราหาไม่มาพอท่านเลย
กาแฟโบราณไหมครับ ยี่สิบห้าสามสิบ
เขาเขายกเขายกเว้นวรรคให้อยู่ เขาให้ปลูกเลยสองอาทิตย์เขาก็จะมาซื้อ
ใจมาซื้อเท่านึงบ่
อ่าลูกค้าก็เข้าใจ ไม้เต็มแล้วเขาก็มาเขามีคนมาสอนแนวก่อน
อันนี้รวมมิตรอยู่ใน
อ่าโต๊ะว่างเขาก็ยังไม่มา
กระถาง ดูไปเพลินๆก่อนนะครับ ระหว่างที่คุณครูเลือก
เก็บของ มา
อืม อืม ไปดูด้านนอกกันครับว่าเป็น อะไรบ้าง เห็นราคาแล้วครับ นี่ครับกระถางรวมมิตร แปดร้อยบาทนะครับ สองสี่หก เจ็ดต้น เจ็ดต้นรวมกระถางแปดร้อยครับ ชามะนาวก็ด้านนี้ครับ เราจะคุ้นเคยกระบองเพชรแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะรวมมิตรมาให้แล้ว กระถางเล็กกระถางใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นสั้นต้นยาว มีขนไม่มีขน อันนี้น่าจะเป็น ปะการังนะครับ เหมือนสาหร่าย หรือสาหร่ายหรืออะไร <laughs> มั่วละ สวยงามอลังการมาก ข้างๆเป็นผลไม้นะครับ มะม่วง ขนุน มะพร้าว มะนาว มะกรูด ลายตาไปหมดแล้ว เห็นราคาแล้วครับอันนี้ ทุกกระถางราคาเก้าร้อยบาท นี่เหมือนต้นสน
มาก็ซื้อแต่ร้านที่เคยซื้อได้เนาะเฮียเนาะ ร้านไม่เคยซื้อเขาก็ไม่ค่อยซื้อกัน
ใช่ ไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็จะไม่ได้ดัง
ไม่รู้จัก จ้ะ
ตามสเปค
ถ้าไม่รู้จักเขาก็จะไม่ซื้อ
ใช่ครับ ปีนี้ปีนี้นครนายกเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ
ก็จะมาแถวนี้เยอะหน่อย
สวยจนบาดตาเขาก็ไม่ซื้อได้ถ้าเขาไม่เคยซื้อ
ใช่
นี่นี่ถ่ายไปนี่
ตัวไหนครับ อ๋อโอเค อืม ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้เอ่อยิมโนหัวแดงจ้ะหัวทอง
<laughs> หัว
จ้ะหัวสีทองหัวสีแดง
หัวแดงกับหัวทอง อืม กระถางละ
อันนี้ทำโชว์ค่ะ
อ๋อ
ทำอวด
<laughs> เหมือนตุ๊กตาเลย
ไม้แม่พันธุ์เฮียเขาเด็ดหน่อขยาย เขาไม่ขายจ้ะ
อ๋อ อืม หัวแดงกับหัวทอง อืม
ไปดูมาแล้วไง
ชินเหลือง ชินเหลืองเหรอครับ ชินเหลือง ชินเหลือง ช่วงนี้คุณครูทั้งหลายหลายโรงเรียนก็จะมาดู ไปให้เด็กๆซ้อมครับ
ลูกค้ามีแต่สมัยเปิดตลาดใหม่ๆ
กี่ปีแล้วนะครับ
นะเอ่อจะเต็มปีที่สี่แล้วจ้ะ
อืม
สามปีขาดอยู่กี่วันเนาะสิบพฤศจิกาเลยเลยเนาะ
หกสองเหรอ
อ่า
หก
เกินแล้วนี่โอ้ย
หกสาม หกสี่ ห้าหกเจ็ด
ตอนนี้เกินแล้วนี่เกินแล้วเกินเกินเมื่อวันที่สิบ
ปีที่สี่
ค่ะปีที่สี่เกินมาเกินไปกี่วันแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดหวยออกเมื่อวาน
เกินมาเจ็ดวัน
อ๋อ
เมื่อวันที่สิบพฤศจิกาครบสี่ปีพอดีเลยค่ะ
อ๋อ
เกินสิบวัน
เกินสิบวัน
จ้ะ
มันขึ้น
ไม่ขาดเต็มสี่ปีบริบูรณ์
ไม่เชื่อ
หมายถึงเปิดตลาดทั้งหมดนี่
จ้ะเริ่มตั้งแต่ปลูกสร้าง
อืม
เริ่มทำสัญญาทำสัญญาวันที่สิบ
รุ่นแรกพร้อมกันเลย
จ้ะนับวันทำสัญญาเป็นเป็นเป็นหลัก
สิบพฤศจิกา
จ้ะ
อืม
ไม่ขาด
เขาฟ้าไหมนะ
ก็ไม่นานเนาะ
ไม่นานครับ หกสามหรือหกสี่ หกสี่ห้าหกหกเจ็ด
อืม
หกสาม
หกสาม
สาม
เฮ้ย บ้านเขาอยากไปหาใหม่มาลงบันนั้นเหรอ
โอ้ดอกจริงใช่ไหมครับเนี่ย จริงจนเหมือนปลอม จริงมาก ทุกกระถางสามต้นสองร้อยบาท สามต้นสองร้อย อืม อันนี้เหมือนผักกาด
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมาเวียนด่างมันจะเป็นเรียง
<laughs> จิ้มน้ำพริกได้แล้วครับ
อ๋อเป็นแต่เออไปจัดสวนผัก
จากสวนถาก็สวย
อันนี้ทุกกระถางห้าสิบบาทนะครับ
ก็ด่างอะ
นะ น้อยดี
อันไหนครับ
เออสวย
อ่า สวย
โอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
สวยสวย ก็ไม่ใหญ่นี่
ของเฮียโรงเรียนอะไรนะ
อันอันนี้
ความรักความจำ
ถ้า
รู้จักทั้งทั้งปทุมทั้งนครนายก
อ๋อ ดีเนาะ เป็นเขตแดน
แกแกมาไม่บอกกัน
เรียกมาไกลก่อน
สวยงาม เวียนหัวแล้วครับ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะไปถ่ายหนังฮอลลีวูดนะครับ หลอกลวงได้ ต้นต้นสนเล็กเป็นต้นสนใหญ่ อืม ถ่ายหนังฮอลลีวูดได้ อืม อากาศดีมากครับ
กรุงเทพเขาก็ประกวดกับเขาอยู่เหรอ
อากาศดีมากครับทุกคน อยากให้ทุกคนมานะครับ มาเที่ยวครับ เผื่อจะได้ผักผลไม้ พืชผักสวนครัว อ่า ต้นไม้ ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับ ไว้ประดับบ้านนะครับ สวยงาม หรือถ้าเป็นคุณครูก็มาหาอุปกรณ์ไปให้นักเรียนเตรียมแข่งนะครับ เช่นสวนถาดนะครับ เร็วๆวันนี้ก็จะเริ่มการประกวดแล้วนะครับ ก็พาไปซ้อมมือก่อนนะครับ คุณครูที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เชิญได้นะครับผม ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เฮียก็ฝากไว้ก่อนเฮียค่อยมารับเอาก็ได้นะ